สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ แปลงนี้นะคะ เป็นบ้านสวนนะคะ เป็นบ้านสวนพิกัดแปลงนี้อยู่ที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ แปลงนี้ต้นไม้เยอะนะคะ อันนี้เรายืนหน้าบ้านนะคะ มีมีบ้านหนึ่งหลังด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสวนผลไม้สวนผลไม้เต็มพื้นที่เลยนะคะ เนื้อที่สองไร่เก้าสิบหกตารางวานะคะ ราคาขาย สามล้านเก้าแสนบาทนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายวันโอนให้นะคะ และยังติดคลองด้วยนะคะ แปลงนี้ ติดถนนเลียบคลองนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศติดคลองแบบนี้เลยค่ะ สองไร่เก้าสิบหกตารางวา ราคาขายสามล้านเก้าแสนบาท คุ้มมากๆเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ บ้านพร้อมเข้าอยู่นะคะ แต่ท่านถ้าไม่ชอบบ้านสไตล์นี้อาจจะต้องรื้อนะคะรื้อและปลูกใหม่ เป็นบ้านที่สร้างมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการต่อเติมแล้วก็ซ่อมแซมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะ
ค่ะบริเวณด้านนี้นะคะ จะเป็นด้านที่อยู่หน้าบ้านนะคะ เป็นถนนเลียบคลองนะคะ ก็จะมองเห็นวิวคลองแบบนี้เลยนะคะ ถนนเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เป็นถนนสาธารณะกว้าง หก เมตรนะคะ ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้าง สามสิบ เมตร โดยประมาณนะคะ ส่วนด้านข้างยาวลึกลงไป เก้าสิบ เมตรค่ะ บ้านเลขที่ สามแปดห้า นะคะ มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ ด้านประตูนะคะ ก็จะก่อกำแพงอย่างหนาและสูงด้วยนะคะ เป็นประตูอันลอยนะคะ ภายในพื้นที่นะคะ แบ่งเป็นสามส่วน คือส่วนหน้าบ้าน ตัวบ้านและสวนหลังบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะเทคอนกรีต เป็นแนวยาวถึงตัวบ้านเลยนะคะ สะดวกสบายค่ะ และตามทางแนวคอนกรีตก็ยังปลูกต้นปาล์มไว้ตามแนวตลอดทางเลยนะคะ ส่วนสวนภายในบ้านนะคะ มีทั้งมะยงชิด มะม่วงนะคะ มะยงชิดกับมะม่วงจะเป็นหลักนะคะ เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ ส่วนผลไม้อื่นๆนะคะ ก็จะปลูกไว้อย่างละ สองสาม ต้นนะคะ มีมะกรูดมะนาวด้วยนะคะ มะกรูดต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นต้นเก่าแก่นะคะ แล้วก็ส้มโอ กล้วยนะคะ มะพร้าวนะคะ ด้านหน้าบ้านนี่ก็จะเป็นเดิมก็จะเป็นสวน จัดสวนนะคะ แต่ปัจจุบันเจ้าของ ไม่ได้ไม่ได้พักอาศัยอยู่นะคะ ให้คนดูแลนะคะ ส่วนตรงนี้สวนหย่อมตรงนี้ก็เลยไม่ได้จัดนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใด มาดูแลต่อนะคะ ก็สามารถจัดตรงนี้เป็นสวนน้ำตกได้สวยๆเลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ เงียบสงบนะคะ การเดินทางก็สะดวกมากๆเลยนะคะ แปลงนี้ ย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะคะ สองไร่เก้าสิบหกตารางวา ราคาขายอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนบาทนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ จอดรถได้หลายคันเลยนะคะ เทคอนกรีตไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ และยังมีซุ้มนั่งเล่นหน้าบ้านด้วยนะคะ จอดรถ จอดรถยนต์ในบ้านได้ประมาณ สี่ห้า คันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของตัวบ้านนะคะ ภายในบ้านนะคะ บ้านต้องขอแจ้งไว้เลยนะคะ ว่าอาจจะต้องรีโนเวทบางจุดนะคะ เพราะว่าบ้านอายุสิบกว่าปีแล้ว เจ้าของก็ซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงต่อเติมส่วนที่เป็นลานอเนกประสงค์ด้วยนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าแผ่นเรียบนะคะแปลงนี้นะคะ การเดินทางสะดวกมากเลยนะคะ ลงจากถนนสุวรรณศรนะคะ เข้ามาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ใกล้กับแยกบ้านนา ตลาดบ้านนา โรงพยาบาลบ้านนานะคะ ประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ จากแยกบางอ้อนะคะ ถนนรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามา สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ ใกล้วัดจุฬาภรณ์นะคะ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะ สนใจติดต่อนะคะ สอบถามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนของบริเวณสวนหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้านนะคะ จะเป็นส้มโอนะคะ ส้มโอมะนาว แล้วก็ต้นไม้มงคลนะคะ หลังบ้านจะเป็นส่วนของสวนผลไม้ที่ขนาดเล็กกว่าหน้าบ้านนะคะ ประมาณหนึ่งงานนะคะ แปลงนี้นะคะ เหมาะทำบ้านพักตากอากาศบ้านสวนยามเกษียณนะคะ ขับรถแป๊บเดียวนะคะ จากกทมนะคะ เพราะว่าแปลงนี้จะถึงก่อนเมืองนครนายกนะคะ ใกล้กับการไฟฟ้าบ้านนาประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ เพื่อนบ้านก็อัธยาศัยดีด้วยนะคะ เพื่อนบ้านนิสัยดีฝากดูแลบ้านได้นะคะค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม เดี๋ยวให้ชมภาพมุมสูงต่อเลยนะคะค่ะ จากภาพมุมสูงนะคะ จะมองเห็นว่าสวนหน้าบ้านและสวนหลังบ้านนะคะ ต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางเลยนะคะ จากถนนสุวรรณศร หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ